พวกเราได้ชื่อว่าเกิดเป็นชาวพุทธ บนดินแดนพระโพธิสัตว์ พุทธภูมิแห่งศีล สมาธิ ปัญญา ปฏิบัติตามคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ได้ศึกษาสัมมาทิฏฐิ สมาธิความเป็นพุทธแท้ ที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจมนุษย์ ผู้ใฝ่ธรรม ให้พัฒนาตนไปในทางที่ถูกตรงและดีงาม แต่ปัจจุบันชาวพุทธได้หลงผิดเพี้ยนไปกับการเรียนรู้สมาธิแบบนั่งหลับตา อันไม่ใช่พุทธศาสตร์ จึงไม่รู้จักสมาธิพุทธที่แท้จริง
ยากแค้นไกลแสนตรากตรำ
อย่างสมาธิทั่วไปก็จะเหมือนกับสมาธิฤาษี ไม่สัมผัสไม่เรียนรู้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเขาจะดับทวารหมด แล้วก็จะไปอยู่ในภวังค์ ไปอยู่ในอดีตที่เป็นสัญญา แต่ของพุทธนี่คือเปิดทุกทวาร ก็เรียกว่าตากระทบรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้ดมกลิ่น ลิ้นได้ลิ้มรสกายได้สัมผัสแต่ต้องเย็นร้อนอ่อนแข็ง เพราะการฝึกสมาธิของพุทธ <coughs> เขาจะเรียนรู้มีเวทนาเป็นกรรมฐาน มีอายตนะ ประตูเข้าประตูออกเป็นตัวกำหนดรู้ แล้วก็จับที่เวทนา <coughs> สมาธิเป็นประธาน สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ <coughs> สัมมาวายามะสัมมาสติเป็นตัวห้อมล้อม ขับเคลื่อนไปเนี่ยก็จะสั่งสมเป็นสัมมาสมาธิ แม้แต่การพูดก็ตามก็ต้องมีสัมมาสมาธิ ที่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าปัญญาอยู่ที่ไหน ศีลอยู่ที่นั่นก็หมายความว่าองค์ประกอบของการ ที่จะมาฝึกสมาธิต้องสอดคล้องกับศีล ผมคิดว่าสมาธิที่ได้จาก การที่เรารักษาศีลแล้วก็ลดละกิเลสลง มันก็จะเป็นสมาธิที่ถาวร บรรลุเป็นขั้นเป็นตอนไปตั้งแต่โสดาสกิทาอนาคาอรหันต์ เพราะปฏิบัติในองค์มรรคนี่แหละจะนำพาเราไปสู่ อรหัตผลได้
สมาธิของพุทธมิใช่เพียงการนั่งหลับตา ทำสมาธิเพ่งเผากิเลสแต่ภายในจิต หากแต่ต้องปฏิบัติแบบลืมตา ทุกการกระทำ แม้แต่ขณะการทำงาน ยืน เดิน นั่ง นอน ฝึกอ่านอาการ อ่านนอกสัมผัสใน ตรวจสอบตนด้วยศีล อันเป็นข้อกำหนดให้เรามีสติแยกแยะกิเลสออกจากความจริงตามความเป็นจริงของอาการสัมผัสนั้นๆได้ว่า แท้จริงแล้วเรามีความไม่มีเป็นอาสนะ และทำใจในใจตน เมื่อกระทบผัสสะได้ ให้เกิดสมาธิในการเพ่งเผากิเลสได้ด้วยวิถีปฏิบัติสมาธิ แห่งมรรคมีองค์แปด โดยมีศีลเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติธรรม
รู้สึกว่าถ้าจะทำสมาธิก็คือนั่งแล้วก็หลับตาแล้วก็ทำสมาธิจิตให้นิ่งๆ ทำอารมณ์ให้เป็นหนึ่งงั้นนะครับ แต่เมื่อพ่อครูเนี่ยสอนมาเรื่อยๆแล้วก็ทำความเข้าใจมากขึ้นจนถึงณวันนี้ เรามีความตั้งมั่นเหนืออบายมุขอย่างเงี้ย โดยที่ว่าเราไม่ได้หลับตา เมื่อก่อนบางหลายเรื่องเราจึงติดอย่างเช่น กีฬาเราก็ยังเชียร์บอลแข่งบอลอย่างเงี้ยครับ มันก็แค่ลุ้นเนี่ยเรายังเอาออกยากเลยนะ <laughs> แต่พอมาปฏิบัติธรรมเราก็เห็นว่าสิ่งนี้ไม่จำเป็น กับชีวิต ไอ้สิ่งอย่างนั้นอ่ะมันไม่เที่ยงหรอกไอ้ที่เราติดเราชอบน่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เรา ต้องเอาไปอาศัยกับมันเลย ฝึกพิจารณาแบบเนี้ยไปซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก มันก็ลดลงไม่ได้นึกถึงไม่ได้โหยหาว่าอยากจะไปดูหรืออยากจะฟังข่าวเลยหรือแข่งไปก็ มันไม่มีรู้สึกความรู้สึกสนุก หรือว่ามีรสชาติอะไรเลย จะโฆษณายังไงจะแต่งเพลงอะไรมาจะมีดาราดังมา ซุปเปอร์สตาร์อะไรมาทีนี้เราไม่สนแล้วทีนี้เราเฉยๆและไม่ดูดไม่ผลักด้วย อันนี้เรียกว่าสมาธิ
ในจุดนี้สมาธิพุทธที่เกิดขึ้นนี่ก็คือให้เราทุกคนนี่ ไปมีสมาธิกับการทำงาน ทุกขณะจิตที่มีผัสสะเข้ามาหูตาจมูกอะไรต่างๆที่ผัสสะมา กระทบเราแล้วเราทำ จิตอย่างไรรับผัสสะนั้นแบบไหนอย่างไรให้รู้อาการจิตในตัวเองมันเกิดอย่างไรแล้วเราก็จะระงับจิตนั้น ให้สงบได้
สมาธิเป็นการศึกษาต่อจากศีล โดยมีองค์เจ็ดของอริยมรรคมีองค์แปดเป็นองค์ประกอบ หากไม่ศึกษาสัมมาทิฏฐิแท้ๆแล้ว คำว่าสมาธิ จะไม่เกิดเป็นพุทธแท้เลย ดังเช่นคำพูดที่ว่า แสงอรุณไม่มา สุริยาไม่มี คำกล่าวจากพ่อครู สมณะโพธิรักษ์ สมาธิพุทธ คือการลดกิเลส ได้ด้วยสัมมาทิฏฐิ ทางเดินมรรคมีองค์แปดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ฉันขอก้าวตามพ่อไป ไม่ขอย้อนรอยถอยหลัง มุมุ่งรุดหน้าจริงจัง ความหวังคือฝั่ง นิพพาน